สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนสุบองสุบอนเนาะจ้าที่เขามาหับส้ม จากเสียงผู้ใดพี่น้องเอ้ยบรรยากาศหนาวหนาวอยู่เทียงพี่น้องเอ้ยจนปากสั่น น้องเนยก็มาสบายดีปะลุงงาม
สบายดีป่าลูก
ๆโดยปะลุงถามหาอยู่ ตอนนี้เราก็มาเตรียมของเค้กวันเกิดบ่าวดาวย้อนหลังเนาะผ่านมาสองวันแล้ว ผ่านมาสองมื้อแล้วน้องหลีกำลังสิเตรียม
แม่ให้อยาก
เตรียมจานพี่น้อง ใส่เค้ก มีจักจาน
เอาทั้งจานทั้งถ้วยเลยเอา
เขาจะกินเลยเด้
อืม
อ
ไปเนี่ยแม่
ป้าเด็กๆก็ตื่นเต้นน้องแม่มก็มาพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
สบายดีป่าลูก
สบายดีป่ะลุง
โอ้ยเตรียมเสื้อไผ่พอพี่น้องเอ้ยพอยังพันมาใช้เล็กกระไผ่ได้เตรียมจุดเทียนเฮา
ไปใส่เสื้อ บอกข้าวมันต้องใส่แล้วมันต้องกินจบ
เล็บไพ่ท้องที่
ไปเบิดเลยลูก
โต๊ะ
อ่ะจกเอาเล็กกระไผ่เตรียมจุดเทียน
เย้เย้
เย้
ไอ้พ่อย่างกูนั่ง
พูด เออ
เออเนาะ
เยี่ยมผู้พูดค่ะ
เอ้ยถ้าแม่สิปูสาดพากันเตรียมของเสื้อไผ่บ่ดาวพี่น้องเอ้ย
อีพ่อ
บ่ดาวยังบ่อยู่
แม่อีพ่อมา
อืม เด็กๆก็ถ่ากินเค้กก่อนทางว่าจังสีอะน่ะ
อ่ะพูดนั่งอยู่ไหนที
เออนั่งกินอยู่ใน
ก็กระไพ่นั่นแล้วทงที่ที่แหละ
อืมพากันดีใจ
ปืนฮะอืม
ลงลงเลย
อืม เอาเค้กออกมาก่อนเอาเค้กออกมาก่อน
นี่ใช้ตู้เย็น
แม่ให้อยากเบิ่งเด้
ยังขาพอ
เอออย่าเห็ดมันคอยคอยเปิดเด้อ
พอพอท่านมา
นี่ใช้
ถอยออกมาอย่าอย่าพามันล่มได้เออแม่เพชร
แม่
เออเอาออกมา อืม
ไปเลย
เดี๋ยวสิปักเทียนมีกองเทียนใส่อยู่
พอมาแล้วบ่
ย่างย่าง
อย่านึกอย่าเพิ่งให้แม่เงียบให้
แล้วพอมาก่อนเลย
คอยได้ให้เออแม่เพชรผู้เดียวคอยเปิดเดี๋ยวมันมีบอลเปิดอยู่ บ่บ่เบิ่งมันสิเปิดอะไร
นี่เลย
แม่นบ่
สีอีกบอก
เขาเคยเปิด
บ่บ่
ป้าทำไมเคยเปิดอยู่พุ่นละ
เคยเปิดอยู่บ่
เดี๋ยวพอก็ยังบ่มา
เขาก็เจาะเจาะดูดิแหละ
นี่ทั้งสองข้างเออดึงดึง
อืมนี่ดึงขึ้นนะเขาติดได้ซื่อๆ
เออ
เบิ่งดูมัน
สามอัน
ใช้เทียนเทียนอย่าเผาอย่าเผา
สิลง
นี่เล่น
มันสิล่มมันสิพังก่อนเลย
เทียน
หาพอก่อน
ยกขึ้นดูสองมือยก
สองมือเขาสองมืออยู่
เออสองมือยกเออเอาเทียนทางหลังมานี่เออเทียนเออโป้งลงมานี่เอาแก้เทียน
อุ้ยเนี่ยเทียนนี่นี่ก็มี
อืม อืมเทียนอย่างนี้ก็มีเอาจักเอาจักอันเป่า
มาจากอันจ้ะ
อืม
มาจาก
อย่าเผาเด้อเด็กๆหามจับเด้อมันสิพังก่อน
สี่หาคน ห้าสิบเป่า
ปักในใส่เอ๋ยมา
ยุดมีจักคนอันใช้ชุดอธิบายมันเยอะ
ปักบ่นี่
เฮาสิเป่า
เป่าเป่า
ห้ามไปห้ามไปสิเป่า
จะคนละสองสี่หก
ห้าม
โอ้ย
เจ็ด
ห้ามไปสิเป่า
ละเจ็ด
อืม
เบิ้งเลย
พอได้สันพอสิปั๊มหลังบ่
พอเป่าก่อนเลย
พอมาซะก่อนจะเป่า
เอามาอีก
หาให้พ่อเป่าเบิร์ดเด้อแม่
เอาสี่อันก็พอ
หาให้พ่อเป่าเบิร์ดเด้อ
อืม
อืม
ได้แล้ว
เทียนน่ะก็อุ้ยอย่าเฮ็ดเนย
อาสี่บ่หรืออาสี่บ่หรือหา
อันอะไรเด็กยังสวย
เอาหานะ
ป๊าดถู
เอาขี้
เด็กๆเอาขีกบ่
เออ
อืม
สองสี่หกเป็นแปดแล้วเอาขี้เทียน
เอาอีกอันหนึงบ่
พอแล้ว
พ่อบ่พ่อพ่อ
หาแล้วนี่นะ
หาแล้ว
พ่อพอแล้ว
พอนี้
พอแล้วร้อยขี้
งามอีหลีเลยยังงามงาม
เนี่ยฮะเอาดูเหมือนมันแหละมัน
โอ้ยไปแล้วไว้ไว้ไว้มันเกิดแม่อีกเดือนหน้านี่
เออ
วันที่หนึ่งเดือนหน้านี่
เดือนสาม
ถ้าชิมาอีก
อืม
เดี๋ยวสิ
เออว้าวแล้วก็สิห้ามสิเอาออกแนวใดมาสิโบเละบ่
บ่แล้วแล้วเขาก็ถอดออกถอดออกเลย
เวลาคือไปชิมาแท้
ยัง <laughs>
มาแล้ว
นั่งลงนั่งลง
ถ้วยบ้วงก็เตรียมพร้อมเลยพี่น้องทากินนั่นเค้ก
นั่งรอแม่ แม่เออเอานี้นั่นเลย
ฮะ
งามอีหลี
แม่อันพอมาแล้วกันแล้วขาวมาหอยผม
อ่ะช่องก็ดูห้องห้องเพลงห้องเพลงพร้อมกัน
เด to you
เด้
ลองได้ไหมเล็กน้อย เขาบ่ได้
ก็พร้อมกันเลยมันสิบ่
Birthday to you
เออ
to you
ได้แล้ว
Birthday to you
ลองได้ไหมเนย
บ่ได้กินนี่เนาะ
โอ้ยเจ็บตีน
เอาลองเนยลองเนยลองดู
เราบ่เป็น
ลองบ่เป็น
บ่ได้กินบ่ได้กิน
ยังไงบ่าวยังไงนี่ บ่าวดาว
บ่
บ้านนา
บ่แม่นบ่มีบ้าน
เบิ้ง
แม่น
มีแต่วันที่
เออแม่เออแม่นั่นแหละดีนะ
วันที่สิบแปด
วันที่สิบแปด
เอ้าเมื่อนี้เมื่อวันที่สิบ
เค้กสีเหลืองพี่น้อง เหลืองกับสีขาว
เออวันที่เช้าเลย
แม่นผ่านได้ถาผู้หนึ่งแหละผู้สองบ่มาเฮ้ยมีผู้หนึ่งผู้สองยังบ่มา
เออ เขาเขียนให้บ่เอื่อย
แม่นเขาเขียนให้
ขาเขาเออ
เออพอดาวมาแล้วเตรียมจุดแล้วก็
เออเอาออกแม่
ให้พอดาวเป่าก่อนเลยเดี๋ยวนี้
ลงที่อยู่
ได้จะเอาพอมาก่อน
เออเอาลองอีหยังก่อนเลย
ให้ลอง
Happy birthday to you
แม่ เอาเอา นี่แกะนี่นี่มันออกนี่
เออบ่ได้ถึงแก้วสบายดีแล้ว
อืม
เอออันของของหมด
หน้าผากไว้เนาะ
เอออีพ่อ
อันนี้พากันไม่ตู้ไว้นะตู้ไว้เต็มหมดเสือส่งเต็มหมดพากันตัว ผมบักใหญ่ๆอยู่เค้กว่า
เด็กๆก็ตั้งหน้าตั้งตาพี่น้อง
หมดบักใหญ่ๆทำพี่บอสอะ
น้องแม่มก็มาร่วมงานวันเกิดน้องเนยน้องหลีดพี่น้องเอ้ย
วันเกิดอ้ายบ่
แม่น
วันเกิดอ้ายก็
ว่าแหละมัน
ถ้าพอดาวมา
วันเกิดเนยกับวันเกิด
ไว้ไว้หน้าน้ำมาจูดนะ
เออ
มันแน่แน่คน
มันเป็นอะไร
แม่มาจูดเดี๋ยวมาสิมาสิอันพาชุ
ไม่จับให้
มาสิ
มันไม่เค้กบ่
บ่เอาให้แม่เฒ่าจุดให้
มาสิยอดได้ไหม
ให้แม่จุด
ให้ยอด
ดึงขึ้นมาจักหน่อย
ดึงขึ้นมารีบคนกันเทียนนะดึงอีก
มันเทียนสันตัวนี้นะ
อืมเอา
ทันบ่
สันมันบ่สำกัน
เทียนในกล่องยาวเทียนก็เลย
อืมเอา
อยู่ไปเรื่อยๆบ่ครอบเนาะ
จุด จุดเทียนพี่น้อง
อืม
อีอีเป็นคนยอด
หนาว ไปเพิ่งมาเด้อ ดูดีก่อน ไปใต้สิเละแท้
บ่เละดอก
เค้กวันเกิดบ่ดาว
วันที่เก้าเดือน
โอ้บ่บ่บ่หงเลยดิ พิซซ่าได้เดี๋ยวนี้
อืม
ถ้าสู้ย่อขึ้นได้เนี่ยถ้าคิดกันแล้ว
บ่ให้พ่ออันไหน
ฮะ
อัน
ย่อเอาเดี๋ยวเอาสิได้
อ่าน้องนิดเนาะเอาขั้นความนี้น้องลีรับผิดชอบ
แม่เออถ้าสู้มาหามจะขึ้นมาแล้ว
อ่าให้พ่อดาวมาก่อน
พอมาก่อน
เนี่ยมัน
โอ้ยมันสิมอดเบิดแหละ
เอ้าเขามาได้เร็วได้โอ้
โอ
ย
เอ้อลูกสาวเซอร์ไพรส์พี่น้องเซอร์ไพรส์พ่อ
สบายดีพี่น้อง
วันเกิด
ให้เป่าแล้วบ่เนี่ย
อย่าเพิ่งเอา
อย่าเพิ่งอธิษฐานก่อนห้องเพลงก่อนห้องเพลงก่อนนั่งดีๆนั่งดีๆ
ห้องนะแม่
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you
อย่าเป่ามันเด้อให้ครับ
ร้องสามจบผูแม่นบ่
พอแล้ว
เทียนนะที่มันสิบอดก่อน
ป้าป้า
เป่าเยอะ
ยกยกขึ้นก่อนยกขึ้นแล้วอธิษฐาน
อธิษฐานที่
จะให้เข็มให้หนู
เอ อสุขสันต์วันเกิดบ่าวดาวอยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็ง
เยอะบ่ได้พอ
ร่ำรวยหายพยาธิโลคาบ่มีหยังมาเบียดมาเบียน
ร่ำรวยร่ำรวย
เป่าเลยเอาไปเป่าเลย
โดย เออ เอามาขึ้นสีดาวสีดาว
คนสุขกายสบายใจร่ำรวยร่ำรวยบ่ให้ช่วยจักเถื่อ
ร่ำรวยบ่อยช่วยจักถวย
วันเกิดกับพ่อแห้งลายพี่น้องคอยพ่อแม่อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงอยู่น้ำลูกน้ำเต้าไปุ
สาธ
โดย
โด น
ดีๆไม่แห้งลูกก็ได้
ด้วยกัน
สุขภาพแข็งแรง
เป่าเลย
ร่ำรวยเงิน
โอ้
เลยมาจิตมาแล้ว
ทอง เงินทองกองละหน้าแล้ว
ร้อย
เรียบร้อยพี่น้องเย
ถอดเทียน่
อ้าวเด็กๆเขาก็อยากเป่าให้เขาเป่าในเทื่อนึงเอาจุดไหม
เขาจะเป่ามา
เอา
เอาสามอันสี่อันนี่แหละ
เออสะสี่อันนี่แหละเอา
โอ้ขีดก็คือบ่อยากได้กับไพ่บ่นี่
อ่าปูเด็กๆก็อยากเป่า
เพียง
เด็กๆก็จะเป่า
เออมือฉัน
นั่งก็เป็นวงพี่น้องเอ้ย
สิท่าไพ่ละบัดนี้
จากอัน
ดูอะไรจัง
ซุ้มๆกันอยู่
ได้เลย
เอา
อ้าว
โอ้ยยังบ่ได้ลองซะ
เรียบร้อย แล้วแล้ว
หากไปฉีดเป่า
แล้ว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 
เอา
ถอดเทียน
เอาเทียนออกโอ้ยเนาะ สุขสันต์วันเกิดมาลมแฮงพี่น้องเอ้ย
ไม่ ตื่นวัด
ลมค่ะมาลม
อากาศก็หนาวก็เลยเผาเป่าแล้วก็
อืมถ้าก็อยากนอนอยากอยู่แล้วหนาว
เป็นครั้งแรกเนาะที่ได้ซื้อเค้ก ให้เจ้าของวันเกิดตัด
อามิดว่า
มีดอยู่ล้างตู้เย็น
ตัวคือวุฒ
นะพี่น้อง พากันตัดเค้กก่อนนะ
เอาใจเย็นๆใจเย็นๆ
ให้พ่อตัดให้
ซ้ายที่เอาก่อน
เข้าเข้า
รอให้คุณหนึ่งเอาก่อน
ให้อลีก่อน
ให้ให้เอลีนะซ่าเอลีเป็นลูกใหญ่เออ
ซ้ายนี่ อ้าวมันลุก
เออ
น้องแม่มมานี่แก
น้องแมมมาเอาตามอันนั้นเด้อเนยเอาทีหลัง
ตา
ขอ
อืม
กำพอง
ขอตาอันนั้นมันเนี่ยอันหนึ่ง
ตายเอาแล้ว เอาเอาเอาตกลงเลยบอกเถอะ
อืมตกลงตาหนึ่งตาแรก
อื
พอหาตา
ม
แม่แม่จะได้มันเป็นวุฒินะแม่
สีชมพู เป็นหุ่นยนต์
เด็กๆก็อยากกินนะนะอยากกินเค้ก
แม่เด็กๆกินเค้ก
ฮะ
เพื่อนเลือกน้องแมม
เอา เอาเลยกับคำพองผู้ได้สิได้ก่อนบัดนี้
เอาดู
เอ้ยอยากกินเค้กค่ะวะ ไอ้เฮาตัวนี้ได้ด้วย
เอา อารมณ์ได้ปะ
อืมเอาลงเอาลง
อ่านี่
เอ้ย
เรียนเรียน
คือกูเฮาเลย
เพิ่นต้องเลือกถั่วอีกสิเด้อเด้อ
เอ้ย
กำพอง
คืองามนะครับฟองของของฟองนะ
ฮะ
หืม
ไพ่หมอน
อ้าวมาบัน
มานั่ง เอาพากันกินเนยพาหนาไว้พี่เนย
พอแล้ว
อย่าไปอีกเลย
ร่วงมัน
อันนี้น้องเนย เอาให้ทาแม่ชิม ผัวบูโซ <laughs> มาใช้น้ำล้างหมูเอาเป็นหยังพี่น้องเอ้ย
เป็นบ่มักเขามากินไป
อันเค้กจินดานี่สิแซ่บอยู่ได้เพราะว่าร้านร้านนี้อัน
กินแล้วบ่นี่
กินแล้ว
กินก่อน
อื
อืมแพ้
ม แต่มันหวานกับบ่กินให้เอากินแต่นมปังนะแม่ แต่ได้สีขาวกับบ่กินเออตัวนมปังอะกิน
กินแล้วนะ
เอามันต่างกันบ่
อันย่านอันอันย่านมันหวานโพดเด้กินแต่นมปังอะตัวสีขาวนะให้เด็กๆเป็นครีม
โอ้ย
ป้าผู้เจ้าของวันเกิดเพิ่นได้หลายกว่าหมู่พี่น้องเอ้ย
แม่อะไรแบบนี้
เนอะอลิสเอ้ยเอาเค้กเอาไปตุ้ยหน้าตุ้ยดังพ่อแน่
มา
อ่ะ
เปลือก อื้อหือ
หนาว
แซ่บอยู่ว่าลูก แซ่บอืมเป็นเค้กจินดาพี่น้อง สื่อร้านเนาะ
อืม
แม่ก็ไปกินกระสอบ
กินเลย แม่ยังมีเรือบักลายยังกินบ่เบิดดอก
เพิ่นจะห่วงใช่ไหมเพิ่นบ่ได้กินนี่นะ
อืม <laughs> จัดเล็กๆเนาะ กินให้มันเบิดไปเลยเด้อฮักเขาบ่มักบันไดแคนเค้ก
เว้ย
กินได้อยู่หักพ่อปะนะ
ที่ซื้อเค้กยังยังไม่ต้องซื้อมาให้เด็กหน่อยกิน
แม่นเด็กๆก็มักกินนั่นนี่ได้น้องเนยก็กิน
ให้แซ่บบางแห้ง
ไปแซ่บ
เฮา
เอา
เย็นอยู่บ่
เย็ด
เย็น
อืม เสียงพ่องดัง
อืม กินแต่ขนมปังอะได้ไหมคะเจ้านะ
ที่นี่ขนมปังมันเป็นสีแซ่บหอม
อืมกินขนมปัง
หอม
สั่นขนมปังแต่ได้ครีมกับบ่กิน
อืมถั่วล่อสวย
อืมเด็กๆก็แซ่บพี่น้องเอ้ยกินเค้ก ให้บ่พ่อก็ให้พ่อตักให้ไหมกินเลย
กินเบิดกับมีเลย เพราะว่าเป็นขนมปังให้อยู่
แม่น เซลๆอยู่
เมืองพิมพ์ตัวเหลือง
โอ้คำพ้องก็ถ้วยใหญ่กว่าหมู่โลด <laughs> นั่งยังย่อ
กินด้วยบ่เอาน่ะ
เออ ว้าเถอะ
ห้องผู้เฒ่าเฮ้ยก็นั่งนั่นน่ะละวะ ผู้เฒ่าใหญ่
กินเค้ก
ไข่แปะออกมาจากไหน
<laughs>
ตรงนี้หรือเปล่า
ง่าย
เนยก็แซ่บเนยก็ผู้ปากเบื่อนเมื่อไรมุมเมา
ตรง
อืมเอ๊ะ
แข็งแข็งเบิ่งชม
อืม อืม กิน
มันเย็นเลย
ชิมแล้วแล้ว
แข็งอยู่
กินเกินอืมค่อยๆหนึ่ง
กินด้วย
กินมึงดูลิ
กินชี
ให้กินก่อน
นี่เด้
เดี๋ยวมันตกมือ
มึงบอกกินบ่ลิ
ของเราเป็นขนม
มึงสิไปกินน้ำล้างบ่
ของเราเป็นขนม
เออ
เป็นหายกินแต่น้ำลังดอก
อืมจะได้แซ่บๆเอาไว้กินน้ำล้างว่า
ไป
อู้
จะไป
แซ่บ
อืมทำพอง ขนมปังมันแซ่บอยู่ได้หนุ่มๆดี
ก้อนเท่าไหร่
สามสิบกว่าพันแต่วันเกิดแม่น้ำจัดให้ใหญ่ๆเลยบาทนี่
ที่ไหนด้วยแม่
ก้อนละแสน
อืมเอาก้อนใหญ่ๆเลย
อาจารย์ไป
ก้อนละห้าสิบพันอันใหญ่
พี่ชังเที่ยงพี่
ทำ
ๆอืมกินบ่เบิดได้เฮ็ด
ประมาณได้
อีกเพิ่งอีกสิบกว่าวัน
ได้บัดนี้
ก็เอาไว้
หมอครับ ประมาณ
กินมาอื่น
อีกเจ็ดแปดกว่าวันน่ะ
นั่นน่ะ หนาว
เจ้ากินเดี๋ยว
อืม
กินไปขนมปัง
กินขนมปังนี่แหละ
ตัดตัดเสร็จตัดให้เราติ
ตัดดิ
ตัดอันแต่ทั้งอันนั้นมันนั่น ตัดทางกลางอืม นี่แม่
เดี๋ยวนะก็ได้
จับเอา
อ่ะ นั่นขนมปังมันพอกินอยู่
มันเหนียว
อืมผูกลูกสาวอยากได้ครีมบาทเนี่ยเอาตัดเอา
เอาครีมสีเหลืองเด้อ
เอา
ครีมบ่น่ะ
ถ้าเอาสีเอาสีนี่
เอาพากันกิน
สีเหลืองบ่ฮะ
มาตักมาชิมดูแล้วคำหนึ่งเห็นไหมคะ กินเค้กวันเกิดว่าดาวจ้าเด็กๆเต็มเถียงพี่น้องบ่ต้องห่วงว่า
เอ๊ะ
ถ้าอยากเอาสีนี่
บ่เบิด น่าไม่เป็นไรแม่กินได้เอา
กินให้มันเบิดก่อนตอนนั้น
น้องเนยจนได้น้ำบ่
มา อืม
จนมากินเค้ก
อืม
เป็นน้ำมาเลยน้องเนยกะ
แซ่บ
จะไปกินเค้กน้ำหมูซ้ำบ่
อืม แซ่บดีเนาะ ขนมปังก็แซ่บ
อื้อหือ
หวานอยู่กับบ่หวานแบบจนเลี่ยนหั้นนะหวาน
เนาะบริวารนะ
อุ้ยน้ำมีจะกล่อง
นี่แต่กล่องมีกล่องเดียว อย่าพูด ว่าเชียงเมียงพี่น้องเลย
กล่อง
มีแต่กล่องมาจ้ะ
ตาเสียงเมียงเพิ่น ถามมีเจ็ดกล่อง
ถ้ากินวันเกิดอันไอ้น้ำอีก ไปซื้อมากินอีกเอาชี
เสร็จดังเสร็จดังเสร็จ
เอาเอาชีช็อกโกแลตเนาะบัดนี้
เสร็จเสร็จมุกเด้อเสร็จมุกเด้อพ่องมุกออกแล้วเสร็จเสียเสร็จมุก
อืม นี่เด้อยากกินชีช็อกโกแลต
สีนี่นั่น
เด้อ
อืมจะเอาชีดำมาให้กิน
แค่แต่สีดำอ่ะ
มันมีช็อกโกแลตบ่
อืม
อืม
ช็อกโกแลต
มันเป็นช็อกโกแลต
แล้วก่อนกูบุ๊กก่อน
เออ กิน
ผักที่มันใส่ได้เลยเนาะเนาะ
โอ้
อย่าง
ยพี่น้องฝากเมาไว้เลย
อันนี้
เฮ็ดแน่กี่โมง
เอาไม่เถาให้
เอาไหม
เป็นกี่โมงในว่ามันไล่จะบนหน่อยแล้วนะ
มึงได้ขี้มูกเลยบอกมันเสียแน่
<laughs>
มึงไปเก็บไม่ได้
กิ้วเหรอพ่อกิ้ว
ก็ห้างนี้ไปชีวิตก่อน
โอ้ย
เด็กเด็กกี่โมงแล้ว
ใจกินพี่น้องเลย แซ่บๆน้ำกัน
ฮ่าฮ่าฮ่าสนาว
อืมหนาว
เอ๊ะแล้วที่ปล่อยไหม
อ่ะสิบอนแม่กินเลยแล้วนะกิน
ทำแบบให้อีกจำเอา
เพิ่นอิ่มไปได้นี่นะ
เอาบ่อยได้
แม่เอาครีมใช่ไหมครับจะเอาได้ครีมมาจิ
เอาตักเอา
อืมขมักทีมเนาะจังหน่อย
เออเด็กหน่อยมาครีม มันครีมครีมอยู่มันหาบ่ได้หลายปานใดนะ
มีแต่ขนมปัง
อืมขนมปัง
โอ้เข้าว่าจากได้เขาจะจัดถลุบ่เฮ็ดแต่บ่
อืม
ก็เห็ดไว้ให้เรียบร้อย เดี๋ยวไปเลือกเอา
สั่ง
มันจะเลือกเอาสีนั่นสีนี่
ราคาเท่านั้นเท่านี้
แม่นอันใหญ่ก็ห้าสิบอันน้อยก็สามสิบห้า
เอาพอ พอแล้วก็เอาแล้วใช่ไหม
นี่แหละพี่น้องเค้กวันเกิด
เจ้า
ก็แต่งให้
ชื่อได้เขาก็ถาม
มอมแมมมอมแมมมอมแมมอยู่
บ่าวดาว ชื่อนั่นนะบ่าวดาว
แซ่บบ่ ห้องเพลงกับบ่เป็นห้องจักห้องอิหยังก่อนเลย อิหยังก็ดาว
อันใช่จะ
เพิ่น โชเย <laughs> ร้องเพลง Happy Birthday to you ก็บ่เป็น ลองดู Happy Birthday พอดาวสิ โอ้ยแล้วเท่านั้นแหละ กิน
กิน
หักท้องเลยเนาะ
กินเบิดแล้วก็สิแยกย้ายพี่น้องเอ้ย
อาบน้ำแล้วบ่แล้วนี่
นำแล้วเบิดแล้ว
นี่เด้
ให้ให้รีบไปส่งเด้อเนยก็ได้
<laughs> ขี้มูกก็ย่อย
รีบไปส่ง
แม่ก็ไปส่งกันหน่อย
อืมให้เขาไปส่งเด้อ
อืม
เอาเรียกแม่ไปส่ง
อืม
โอ้ยดาวกระต่าย
ผู้หนึ่งผู้หนึ่งล่างแม่ผู้หนึ่งล่างถ้วย
โอ้ย คือหนาวแต่พี่น้อง
อืม
น่ารัก
อืม
อืม
ให้จะไปส่งอีเนยจังมา ทำแล้ว
กินให้เบิด
เป็นอะไรคือจะอิ่มยุบ
แล้วไป
เฮ้ย
ใช้ทาสุกับไพ่ใช้ทาสุ
เฮ้ย
อืม สิจะเอาเทียนไปเล่นเอาเอาไหมไปจะเอาก็เอาเทียน
ให้อาปลิน้ำ
มันก็จะไปขีดตัวทีบเด้ออย่าได้ไพ่ไปป่าได้ตอนนี้
ให้เอาไปเล่นน้ำ
ไม่ให้เราจะเป่าให้เพื่อนเลยเพื่อนเลย
อืม
แล้วฟังดีไม่ได้
นี่แหละพี่น้องลาแล้วขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
รุ่นแม่ห้าเป่า
อืม
ก็คือ
สบายดีพี่น้อง
เจ้าของวันเกิดบ่าวดาวบ้านนา
แห้เป่านี่
เกิดแต่เมื่อซืนนี้
เห็ดห้าเป่าแน่
ขาลูกสาวพี่น้องเอ้ย
ขาคนไปเหล็ก
เห็ดห้าเป่าแน่วันนี้
โอ้ย
โอ้ยหลีดเอ้ยไปแล้วพี่น้องเอ้ย
Birthday to you.
<laughs>
ห้า
เดี๋ยวเว้ย
มึงจะ ปลา